หัวน้ำอุ้มโอ้สวยมากครับพรีเมียมครับ พรีเมียมเลยรังนี้ โอเคครับ ทำการเคาะครับ แมวครับ ใช้ใบไม้ก็ได้นะครับ เลยที่มัน ไม่ทำให้รังเราเสียครับ แต่สุดยอดครับรังนี้ สุดยอดครับ เต็มหัวน้ำเต็ม ยังไม่ถอดกลางเลยครับ2 อาทิตย์พอดีครับ หลังจากที่มาดูมันเข้า2 อาทิตย์ เต็มพอดีเลยครับ สวยงามครับรังนี้ หัวน้ำเต็มเลยครับ ปิด หัวน้ำอุ้มเต็มครับ เกือบตกต้นไม้ครับเมื่อกี้นี่สูงมาก ต้นมันอ่อนลมมันพัดครับ โอ้สวยมากครับพรีเมียมครับ พรีเมียมเลยรังนี้ โอเคครับไปรังต่อไปครับ นี่รังที่2ครับ ไปต่อกันรังที่3เลยครับ นี่ครับ เราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ สูงพอประมาณ นั่นคือรังมันนะครับ ใหญ่ครับ ขึ้นมาได้พอประมาณครับ จะเริ่มทำการเป่าแล้วครับ ใหญ่แล้ว ทำการ เป่าแล้วขึ้นไปตัดนะครับ นี่ครับรังมัน ดูใกล้ๆแล้ว ถ่ายดูใกล้ครับ ความสูงครับ สูงมาก ดูใกล้ครับ ดูหัวน้ำครับเต็ม เต็มสุดๆครับ จะเริ่มการตัดเลยครับ โอเคครับตัดครับ ได้ลงมาแล้วครับ ได้ลงมาแล้ว ทำการเคาะครับ แมวครับ ใช้ใบไม้ก็ได้นะครับ เลยที่มัน ไม่ทำให้รังเราเสียครับ แต่สุดยอดครับรังนี้ สุดยอดครับ เต็มหัวน้ำเต็ม ยังไม่ถอดกลางเลยครับ2 อาทิตย์พอดีครับ หลังจากที่มาดูมันเข้า2 อาทิตย์ เต็มพอดีเลยครับ สวยงามครับรังนี้ หัวน้ำเต็มเลยครับ ปิด หัวน้ำอมเต็มครับ เกือบตกต้นไม้ครับเมื่อกี้นี่สูงมาก ต้นมันอ่อนลมมันพัดครับ โอ้สวยมากครับพรีเมียมครับ พรีเมียมเลยหลังนี้ โอเคครับไปหลังต่อไปครับ นี่หลังที่2ครับ ไปต่อกันหลังที่3เลยครับ